สวัสดีจ้ามื้อนี้ได้เวลาเลิกงานแล้วบรรยากาศดีดี มีแดดจ้ามีแดดมื้อนี้ เวลาเลิกงานแล้วสิพาเมียบ้าน อาจ้ะ เดี๋ยวจะใส่ถุงมือก่อน ใส่ถุงมือเบิ่งอันนี้ก่อน พาไปกลับบ้านได้เวลาเลิกงานแล้ว มาจ้ะ เฮ้ย มาก่อนนะ พามาเบิ่งบรรยากาศนำกันจ้ะลมมื้อนี้ลมแรงแรง ให้ภาพบรรยายเนาะจ้ะเนาะ แรง สั่นแหน่เด้อจ้ะเด้อบ่ได้เอาไม้กันสั่นมา เปลี่ยน ลมแรงโพด อย่าสว่ากันเด้อจ้ะเด้อ ลมแรงเวิกเวิกอยู่ ปั่นจักรยานเมียบ้าน ฟังเสียงลม ลมแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลมแรงคักแรงแน่ ปั่นจักรยานมือเดียวบ่ได้ สวนทานตะวัน แดดดีแต่ว่าลมหลาย ลมแห้งหลาย ถึงบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านแล้ว เบิ่ง สระผมข่อย บ้านฮ้อนข่อย จอดจักรยานก่อนเด้อจ้ะ ยามสวากันเด้อ จักรยานก่อน พาไปเบิ่งลมแห้งโพดเบิ่ง พัดกระตอกกระถางไปทั่วโลด เบิ่งผักภูขา หิมะละลายแล้ว ต้นไม้นี่ ตายบ่บุนี่ ต้นไอ้ ตุ่มมะเลยแม่จ้ะตายบ่บุนี่ ถ้าเบิ่ง แล้งอะมันสิตายมันหน้าแล้งมามันสิตายบ่ นี่จ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละจ้าเอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง วันนี้ แดดหลาย แต่ว่าลมแห้งจ้าสวัสดีจ้า